ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสู่ช่อง Kan Scala นะครับผม กลับมาแล้วเว้ย เรียกว่าห่างหายกันไปเดือนหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าคอมติดไวรัสนั่นเองนะครับ ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมหมดทุกอย่างแล้วนะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าสาเหตุที่คอมโดนไวรัสเป็นยังไงไปดูในฟังการบ่นครั้งที่3นะครับผมบ่นไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปคลิกที่บนมุมขวานะครับผมและในวันนี้นะครับผมเรียกว่าเราห่างหายจากการเปิดไปนานมากเรียกว่าหายไปเดือนหนึ่งตั้งแต่คอมติดไวรัสจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเปิดอะไรเลยจนมาตอนนี้ได้เปิดสักทีนะครับผมและของเพิ่งมาวันนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือ Special Album ของ 4EVE นั่นเองนะครับผม Trick or Treat และแล้วก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนี่สำหรับ Special Album นะครับของ 4EVE นั่นเองนะครับผม Trick or Treat นั่นเองนะครับโอ้โหผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยครับแค่เห็นแค่กล่องนี้คือไม่กล้าเปิดแล้วเอาจริงๆ บอกเลยว่าทำออกมาดีมากๆเลยทำเหมือนออกมาเป็นหนังสือเลยนะครับทุกคนเนี่ยทำออกมาดีสักขนาดนี้ผมไม่กล้าเปิดเอาเลยจริงๆนะเนี่ยด้านข้างก็ด้านข้างนะครับผมนี่ทางด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นคำว่า Trick or Treat นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนะฮะ Trick or Treat 4EVE นั่นเองนะจ๊ะเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าด้านในมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาดูด้านในกันครับ โอ้โห ว้าวนี่ด้านในสวยอันนี้น่าจะเป็น photobook นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะขอวางก่อนขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเปิดดูทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับผมนี่อย่างแรกนะครับผมนี่คือน่าจะเป็น photobook นะครับทุกคน สวยมากมีปกใสรองด้วยนะครับผมทำมาดีมากเลยนะครับสำหรับ 4EVE เนี่ยนี่เปิดมานะครับเจ็ดสาวของเรานั่นเองนะครับผมนะสวยมากๆแล้วเราเปิดไล่กันเลยดีกว่านะครับผมนี่โอ้ นี่อ้ายนี่อ้ายนะแล้วก็มีเขียนความรู้สึกด้วยนะครับผมนี่ขวัญใจของผมเองขวัญใจของผมเองน่ารักเดี๋ยวเปิดไล่อันนี้ของเจ้ากล้วยนะฮะฝ้ายนะครับนี่ อันนี้ของฝ้ายนะฮะนี่ตาออมตาออมนี่ของตาออมนะจ๊ะเนี่ย แล้วก็ความรู้สึกต่างๆของตาออมนะครับอันนี้ของโจรินนะนี่ของไม้นะครับ นี่ของไม้นี่เห็นหน้า โอ้โหทำสวยมากนะนี่ของพันช์นะครับ ทำสวยมากเลยนี่สวยมากนะฮะนี่ Trick or Treat นะครับสวยมากก็ดูดิ เดี๋ยวผมเปิดไล่ไปนะนี่โอ้โห ต้องบอกเลยว่า photobook นะครับที่ออกแบบมาคือมันดูดีไปหมดเลยอ่ะโอ้โห ไม่นะ <laughs> โอ้โหชอบมากเลยอ่ะเซตนี้ มันสวยไปหมดเลยอ่ะทำออกมาดีทำออกมาสวยเลยนะฮะขอเปิดไล่ๆไปหน่อยโอ้โหสวยมากน่ารักมากเลยสวย ไม่เบาเลยเนี่ยนี่ photobook ต้องทำออกมาอย่างนี้เลยถึงมันจะโอเคเห็นไหมนี่อายน่ารักนะคะ สวยมากในรูปนี่คือดีไปหมดเลยนะฮะสำหรับ photobook นี่โอ้โหถือว่า สุดยอดมากนะครับนี่แค่ photobook แล้วครับทุกคนทำดีมากเลยมีปกใสด้วยนะฮะอันต่อไปนะครับผมนี่เป็นซองเลยนะครับผมนะอันนี้อะไรเอ่ยโอ้นี่อันนี้คือเครดิต lyrics นะครับนะเป็นเนื้อเพลงนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4เพลงสำหรับ Special Album นี้นะครับผมมี Booty Bomb Trick or Treat ภาพหลอนนะครับผมแล้วก็ Nobody Perfect นั่นเองนะครับแล้วก็ในนี้นะครับก็จะมีเพลงวัดปะละเวอร์ชัน All Member ด้วยนะครับผมเป็นเวอร์ชันของทั้ง 7 คนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงแล้วก็เครดิตของ Special Album นี้นะฮะในนี้มีอะไรเนี่ยเยอะมากเลยอะเดี๋ยวขออนุญาตเอ้ย นี่ ออกหมดยังออกหมดยังออกมาหมดยังโอเคหมดแล้วนี่สติกเกอร์ครับผม ของ Trick or Treat นะครับเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นสติกเกอร์กุญแจเป็นสติกเกอร์ขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่สติกเกอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยมีรูปอยู่ <laughs> เดี๋ยวด้านหลังเห็นอะไรไหมเนี่ยโอเคด้านหลังไม่เห็นอะไรโอเคมันมีรูปสุ่มอยู่นะทุกคนนี่มันอยู่ในนี้ครับทุกคนดีนะผมมองไม่เห็นนะเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุ้นทีหลังว่า2รูปได้ใครบ้างนะฮะจะมาดูอันนี้ก่อนนี่โปสเตอร์ครับทุกคน Special Album Trick or Treat นั่นเองนะครับได้โปสเตอร์มา1ใบนะครับผมไม่มีด้านหลังนะของ First Album มันมีทั้ง2ด้านนะครับผมในกล่องนี้ก็นี่แน่นอนนะครับผมมันก็ต้องมี CD สิครับผมนี่มันอยู่ในนี้ทำออกมาดีเลยนะฮะ CD นะครับผมอยู่ในกล่องนี้นะฮะเอาละรีวิวกันไปหมดแล้วว่าทุกอย่างในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมมาถึงเวลามาลุ้นรูปกันแล้วล่ะนะครับผมมี2รูปแล้วก็มี2แบบนะครับผมเราจะมาดูกันว่าใน2รูปนี้ผมจะได้ใครนะฮะแต่ดีนะที่ไม่มีลายเซ็นด้านหลังเหมือน First Album นะฮะมีอยู่2อันนี้ขวาก่อนแล้วกันลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าใบแรกผมได้รูปใครนะครับผมพร้อมมาดูกันว่าเป็นใคร3 4 ทุกคนเห็นกันแล้วนะมาถึงเวลาที่ผมจะต้องดูแล้วครับว่าการ์ดรูปใบแรกผมจะได้รูปใครนะครับผมมาดูเลย อุ้ยโจรินโอ้โห อุ้ยได้เป็นของโจรินนะจ๊ะ สวยมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเน่เห็นกันชัดไหม โจรินนะครับผมใบแรกนะครับมาถึงเวลาอีกใบหนึ่งนะครับผมนี่อีกใบหนึ่งนะฮะดูกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาครับมาดูกันว่ารูปนี้จะได้เป็นของใครนะฮะมาพร้อม3 4มาดูพร้อม ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากจริงๆเนี่ยดูสิรูปนี้จะเป็นของใครนะฮะมาดู อุ้ยไม้โอ้โห เฮ้ยโอ้โห ไม้นะครับผมน่า สวยมากเลยนะฮะได้เป็นรูปของไม้นะฮะนี่โอ้ คู่จิ้นเลยเนี่ยไมโจริน <laughs> เอ้ยดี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 ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ ก็สรุปง่ายๆนะครับการ์ดทั้ง2ใบนะครับผมนี่ได้เป็นของโจรินและก็ไมค์นั่นเองนะครับสวยมากๆเลยนะฮะต้องบอกเลยว่า Special Album Trick or Treat ของ 4EVE ครั้งนี้ถือว่าทำได้ดีกว่า First Album อีกนะครับผมถือว่ามันคุ้มค่าแล้วกับการเก็บสะสมนะฮะถือว่าทำออกมาดีมากๆเลยนะฮะก็ได้เปิดกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Special Album ของ 4EVE นะครับผม Trick or Treat นั่นเองนะครับใครเปิดแล้วบ้างแล้วได้การ์ดของใครบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครได้ RI ก็บอกผมแล้วกันนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรถามว่าผมอยากได้ RI ไหมผมก็อยากได้นั่นแหละนะครับผมว่าชอบทุกคนใน 4EVE นะก็ถึงแม้จะไม่ได้ RI แต่ผมก็อยากเก็บไว้นะครับผมก็ชอบดีสวยดีนะฮะทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะก็อย่าลืมเลยนะฮะกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนั่นเองนะครับฝาก Facebook Fanpage ไปด้วยนะครับผมทั้ง Twitter แล้วก็ IG นั่นเองนะครับผมฝากเข้าไปติดตามฝากไปให้กำลังใจผมได้นะครับทิ้งไว้ที่มุมซ้ายล่างแล้วนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมไม่ได้ถ่ายตากล้องนี้นานเป็นเดือนเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าคอมติดไวรัสนะครับผมตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ในช่องของผมก็จะเริ่มมีคอนเทนต์กลับมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมฝาก 4EVE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับถึงแม้ผมจะไม่ได้รูปอาอายแต่ผมก็ไม่ได้เก็บแบบจริงจังนะฮะแต่ว่าก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างเงี้ยแล้วว่าผมได้ใครบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอปิดท้ายไปด้วย2รูปนี้แล้วกันนะครับผมไมโจรินนะจ๊ะเนี่ย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับผมมาดูว่าผมจะเปิดอะไรนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบาย ได้ซะดีเลยนะฮะไมโจริน <laughs> บ๊ายบาย